สวัสดีครับผม ครับผมในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบเล่นเกมนะครับอของ Windows นะครับบนแท็บเล็ต Teclast Tbook สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็มี สอง เกมนะครับได้เป็นได้อ่าได้แก่เป็น LOL นะครับผมแล้วก็ PB นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความลื่นไหลเวลาเล่นกันดูนะครับผมมาเริ่มกันที่ LOL ก่อนเลย ครับรุ่นนี้ก็จะเป็น แท็บเล็ตสองระบบนะครับขนาดหน้าจอ สิบจุดหก นิ้วนะครับผมตัวนี้ ส่วนสเปคเนี่ยผมก็ได้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับผมแต่ว่าสเปคนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับตัวนี้ก็จะมาเป็นชุดอย่างนี้เลยเครื่องกับคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าจะมีอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นที่ผมจะใช้เล่นเกมก็คือ เมาส์ wireless ตัวนี้นะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันอันนี้ขออนุญาตหาห้องสักครู่นะครับ อ่าครับผมตอนนี้เราก็ได้ห้องเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู เวลาเล่นชัดๆนะครับ อืมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรารอเลือกตัวกันสักครู่นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับสเปคนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูความลื่นไหลกันอีกทีนะครับ ก็ตัวผมเองก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเรื่องความลื่นไหลกัน ของตัวเครื่องนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือโหลดเข้า หน้าเกมแล้วนะครับ อ่า ก็ในส่วนของ setting นะครับผมเกมนี้ก็ผม เลือกเป็น low หมดเลยนะครับ ก็จะปรับเป็น low หมดเลย เพื่อความ ลื่นไหลของเกมนะครับ เวลาเล่น ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ อ่ะเหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคน โอเค ก็ตอนนี้โหลดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันทุกคนเลยนะครับ ก็รอเข้าเกมสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความลื่นไหลกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าลื่นเลยนะครับผม แต่อย่างที่บอกนะ ก็คือผมปรับ ไอ เรื่องของ กราฟิกนะครับ เป็น low ตัวนี้ไม่เคยเล่นขอดู skill นิดนึง เนี่ยครับ ถ้าดูอ๋อมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ frame rate ตรงนี้มันจะวิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ อ่า ประมาณ สี่สิบ เกือบเกือบห้าสิบ นะครับ ก็เป็น ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ลื่นใช้ได้นะครับ โอเคเลยทีเดียว อ่า มีคนซุ่มอยู่ ก็คง ไม่เล่นถึงจบเกมนะครับ ผมก็อาจจะลองกันสักพักหนึ่ง ลองสัก ห้านาทีนะครับผมดูความลื่นไหล ซึ่งถ้ากับใครนะครับผมที่ อ่าจะเอาไปเล่นฮอนเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าถ้าอยากเล่นลื่นๆก็ เปิดเป็นภาพต่ำไว้ดีแล้ว โอ้โดนตอดอ่ะ อ่าครับผมก็สำหรับเกมต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเกม พี บี นะครับผม เกมนี้นี่ ไอรุ่นตัวถูกๆ สามพัน กว่าบาทนะครับ อย่างตัว ไฮ แปด หรือ เอ็กซ์ แปดเก้า เนี่ยก็เล่นลื่นแล้วนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ต้องการจอใหญ่ๆนะครับผม แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยสเปคจะสูงกว่าตัวที่ผมพูดถึงนะครับ แล้วก็ได้จอที่ใหญ่กว่าก็จะเล่นได้สนุกกว่าเดิมนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบ ความลื่นกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรียบร้อย ครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลย มาแล้ว ก็เล่นกันสักครู่หนึ่งนะครับผมลองดูความลื่นไหลของตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับผมเล่นนานเดี๋ยวจะแจกเขาเยอะ โอเคตอนนี้ก็กำลังโหลดอ่าจอยเข้าเกมแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเล็กน้อย อ้าว ปืน อ่าก็ จะมีเท่าที่รู้สึกนะครับจะมี หน่วงหน่วงบ้างเล็กน้อย นะแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วก็จะมีความรู้สึกตอนนี้นะครับจะมีหน่วงหน่วงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวไม่ได้ลองลองเล่นกันต่อสักนิดนึงแล้วกัน <coughs> ซะงั้น นะครับโอเค แต่ เล็กน้อยก็เล็กน้อยจริงๆครับผมเล่นได้อยู่นะครับ อ้าว เนี่ยครับผมก็ลองดูจากภาพอ่าเกมนี้พอดีไม่ได้ลงตัว ดู frame rate ไว้นะครับก็เลยไม่มีให้ดู อยู่ในระดับพอได้ครับผม ครับมาเดินแจกให้ดูนะครับความลื่น มือไปโดนทัชแพดยิงเอง <laughs> ก็ไม่เป็นอะไร อ่า นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ PB เพราะว่าไม่ไหวละโอเคก็ เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึง ในส่วนของอ่าการเล่นเกมออนไลน์นะครับผมอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสเปคถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็ปรับขึ้นมาจากรุ่น แปด นิ้วอยู่พอสมควรนะครับผมตัวนี้เรื่องเกมออนไลน์นะครับ ระดับกลางๆที่ไม่อลังการเหมือนอย่างคาบาวสองอะไรพวกนี้เล่นได้ครับผมหมดเลยนะครับ ส่วนก็มีบางกรณีนะครับที่บางทีลูกค้าซื้อไปแล้วบอกว่าเล่นไม่เหมือนในคลิปรีวิวเลยทำไมมันกระตุกจังก็อันนี้ก็ผมแจ้งไว้นิดนึงนะครับ ว่าทุกเกมที่ผมมารีวิวเนี่ยยกเว้น PB ไอ้พวกเกมที่ใหม่ๆนะครับผมอาจจะต้องใช้การปรับ setting นะครับกราฟิกให้เป็น low นะครับถ้าต้องการความลื่นไหลนะครับผมซึ่ง กราฟิกประมาณนั้นเนี่ยเล่นกับแท็บเล็ตราคาเพียงไม่กี่พันลื่นๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้ Teclast Tbook สิบเอ็ด นะครับจากสเปคที่ผมได้พูดถึงแล้วก็เรื่องการเล่นเกมที่ได้เล่นให้ดูนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างยอดฮิตอยู่เหมือนกันนะครับก็ผ่านนะครับผมถือว่าผ่านเลยลื่นเลยดีเลยแหละอ่านะครับตัวนี้ก็สนใจยังไงก็ลองสอบถามกันได้นะครับผมตัวนี้ซื้อไปนะครับจะได้อย่างนี้เลยนะครับเป็นชุด แท็บเล็ตพร้อมคีย์บอร์ดนะครับอย่างนี้เลยสาย โอ ที จี มีแถมให้นะครับผมในกล่องนี่นะครับก็ยังไงลองสอบถามกันได้ครับผมอ่าตัวนี้ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีก่อนอ่าสวัสดีครับอ่า goodbye บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ